มา มาต่อกันวินที่หก หลังจากที่เราพักไปแป๊บหนึ่งนะ เพื่อให้เอลินมันหายไป <laughs> โอเค มาวินที่หก ไม่น่าจะตึง แต่เราว่าตึง <laughs> อย่าตึงนะ ขอร้อง เหนื่อย ผีเสื้อ <laughs> เจอตัวเดียวกันนะ มันตึงมากเลย โอ้โห ครบเซตเลยอะทุกคน แต่เขาไม่มี buff นะ เราได้เปรียบตรงที่เรามี buff อ่ะ เขาได้ทอยก่อนนะ ต้องดูจังหวะการเล่นอะว่าใครจะ ใครจะพลาดก่อนกันแค่นั้นแหละ ใครพลาดก็คือ เตรียม เตรียมแพ้ อ่ะ สร้างเพิ่ม เป็นไงโดนขังนะทุกคน แต่เขามีโล่ทอง เขาไม่กลัวอยู่แล้ว ผีเสื้อเนี่ย มันมีโล่ทองไง โอเค โดนขังอีกรอบนึงนะ แต่ถือว่าดีนะ มันช่วยสลายโล่เขา เราจะได้สาบง่ายๆนะ อ่ะ สร้างไปอีกดี อ่ะ โล่เขาหมดแล้วนะทุกคน ทีนี้ก็ลุ้น ลุ้นอะไรรู้ไหม ลุ้นให้ทอยต่อเขาไม่ออก <laughs> ไม่ แล้วก็ลุ้นให้เราสาบได้ แล้วก็ทอยหน้าหลังออก นี่ไง นี่ไง ประเด็นมันอยู่ตรงนี้แหละ <laughs> ประเด็นมันอยู่ตรงนี้แหละ ว่าของใครจะออกไม่ออก อ่า โลไม่ชาร์จด้วย เยี่ยม สิบสองนะต้องเบิ้ล และต้องเบิ้ล โอเค สิบก็ได้อะ สาบ สาบให้หน่อย ไม่ออก ไม่สาบ ขอทอย สิบเอ็ด นะทุกคน สาบเธอขอร้อง โอเค ไม่ให้เขาทอย เบิ้ล สิบสอง แล้วกัน เอายังไงดีอะทุกคน ทอยห้าปะ ห้าก็ได้นะ เดี๋ยววางหลุมดำไม่ให้เขาเบิ้ลสองแทน <laughs> โอเค เราจะไม่ merge land นะทุกคน เพราะว่าเขามีทาสี ฮะ เบิ้ลแปดได้ด้วย แล้วมี discharge ล่ะ โอ้ย เราเลือก discharge มาใช่ไหม มันไม่ออกนะ <laughs> อี discharge เนี่ย ถ้า discharge ออกเราจบ week ได้ละ เสียใจว่ะ อ่า ดีที่เขาไม่ชาร์จโล่นะทุกคน ที่เหลือลุ้นให้เขาไม่ทอยต่อละกัน อย่าทอยต่อ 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 ยา โอเค ไม่ทอยต่อนะ อืม มีทา ไม่มีทาสีนะทุกคน เบอร์สิบสอง ขอมาตรงนี้ก่อน อ้าว โอเค มาตรงนี้ก็ได้ อืม เอายังไงดี เบอร์สิบสองไปก็ได้อะ ขอสาบได้ไหม โอเค เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ทำไงต่อทุกคน <laughs> ทำยังไงต่อ สิบเอ็ดนะ ก็ ก็ได้อะ แต่ว่า ยังไงล่ะ จะทำคำเตือนวิกเลยไหม เดี๋ยวขอว้าไปก่อนนะทุกคน คิดก่อน เอา play safe ดีกว่าลุ้นเหาะเหินนะทุกคน โอเค เอาวางไว้ตรงนี้ แล้วก็เหาะเหิน อ่าคำเตือนวิกมาละ ทีนี้ก็รอ turn ถัดไปนะ ว่าเขาจะแก้เกมยังไง โอเคนะทุกคน นามออก เราจะไม่ทอยไกลนะ ทอยสี่ ขอทอยสี่นะ สี่ สี่หรือสอง สี่ก็ได้ โอ้ยแปด แปด โอเค โอเค ห่อเหิน เฮ้ย น้ำตาจะไหล ห่อเหินออกนะ โอเค ดี สุดยอด ลุ้นแทบตาย มา วินที่เจ็ด ตึง ตึงมาก ตึงทุกวินเลยอ่ะทุกคน เราไม่ เราไม่เจอตัวง่ายๆเลยอ่ะ สงสัยคนมันเป็นสัปดาห์แรกไง มันเป็นวันแรกของสัปดาห์ด้วย วันแรกของวีคนะ คนก็เลยมาเล่นเยอะ แล้วมีแต่ตัวโหดๆทั้งนั้นเลยอ่ะ แล้ววินเจ็ดดูซิเราจะเจออะไรเนี่ย ไนกี้ ก็แพ้ทางเราอยู่ แต่ว่าก็ไม่ได้แพ้ทั้งหมดนะ ถ้าเราไม่เล่นแบบประมาทเกินก็ ก็โอเค แต่ว่าเขาอ่ะมีสาบ เขามีโยนระเบิดนะทุกคน แล้วก็เขามีแสงจันทร์ อันนี้น่ากลัวนะ เพราะว่าเรา ถ้าแบบโดน โอ้โห สุดยอดเลยอะ แสงจันทร์อะ น่ากลัว ก็ดีนะที่เขาได้ทอยคนแรกนะ เราจะได้หลุดจากการโจมตี เราจะได้ไม่ต้องเหนื่อยสักที ไว้เราไล่สาบเขาทีเดียวนะ ถึงแม้เขาจะมีพื้นที่บริสุทธิ์ แต่ว่า อ้าว เขาไม่กล้าโยนดาบนะทุกคน เพราะว่าเขากลัวสกิลขังคุกของเรา ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆนะ ที่เขากลัว <laughs> โอเค เก็บดาบละ จะโยนไหม เสี่ยงไหมล่ะ จะเสี่ยงไหมพี่ โอ้ย ไม่เสี่ยงว่ะ คนนี้เล่นเป็นนะทุกคน ประสบการณ์เขาน่าจะเยอะ ช่ำชองเนี่ย อ่า โอเค เขาไม่อยู่ในพื้นที่บริสุทธิ์ด้วยนะ น้ำเราก็ไม่ออกด้วย ไม่ใช่ ไม่ใช่อะไร ไม่ใช่ประเด็น เขามีอันนี้ด้วยอ่ะ เดี๋ยวเราทอยสิบสองไปก็ได้ ไม่สาบ เหนื่อยอ่ะทุกคน อาน้ำ ทุกคนถ้าน้ำไม่ออกแบบเนี้ย อันนี้คือแย่ของจริง เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่า โอเคดีที่สาบ เพราะว่าเขาเก็บดาบได้นะ โอเค แต่ไม่เป็นไรเขาโดนสาบไปละ เขาโดนสาบไปแล้วนะทุกคน เพราะฉะนั้น มันง่าย อีซี่ละ มาตรงนี้ จะดักเขายังไงอะ ดักเขาไม่ให้ทอย ไม่ให้ทอย เบิ้ลสองละกัน เพราะว่าถ้าเขาทอย เราจะไปไหนเนี่ย เก้าอะ เก้า อุ้ย ถ้าเมื่อกี้ออกสิบเอ็ดนะ เราติดคุกเลยนะเนี่ย โอเคนะทุกคน โอเค กดดันให้เขาทอยสิบสอง ให้เขาไปไกลๆจากเรานะ เห็นไหม เขาจะทอยสิบสอง เพื่อไปให้ไกลจากเรา เพราะว่า เราจะได้ไม่ต้องเสี่ยงโดนขังโดนอะไรไง โดนดาบอะไรเงี้ย เอาแต่เราก็ตามไปสาบเขายากด้วยนี่ <laughs> ใช่ไหม เราตามไปสาบเขาก็ยากนะทุกคน ไม่เป็นไรหรอก ยังไงก็ถึง เบอร์สิบสองไปเลยครับ อ่ะ โดนโยนระเบิดละ ฮึม เดี๋ยวลุ้นสาบเขาต่อนะทุกคน ไม่สาบก็เตะ ขอ ขอสักอย่าง อืม เป็นไง เป็นไง โอเค เหาะเหินนะ เราจะไปไหนดี โอเค ดีที่ดูดไม่ถึงนะทุกคน เราจะไปไหนเนี่ย มานี่ก็ได้ แล้วก็ทอย แล้วเบิ้ลกี่รอบแล้ว จำไม่ได้นะทุกคน อ่ะ มาตรงนี้ วางดักไม่ให้เขาทอยสิบสองนะ แต่เขาทอยเบิ้ลสองได้นะ แต่ไม่เป็นไรหรอก ยังไงมันเป็นพื้นที่น้ำเราอะ เขาสร้างเมืองยากอยู่แล้ว ไนกี้ เร็วๆ สิบเอ็ด นะทุกคน ก็ไปตกเมือง เมืองตัวเองนะ แต่ว่าเรายังไม่ทำคำเตือนวิกเลยอะ เพราะฉะนั้นเราต้องไปสาบเขาก่อน ขอเบอร์สิบสองนะ ถ้าออกสิบเอ็ดนี่ซวย มันจะซวย เดี๋ยวนะ ถ้าเราไม่สาบ ถ้าออกสิบเอ็ดแล้ว ถ้าออกสิบสองแล้วเราไม่สาบนี่เราก็โดนนะทุกคน ใช่ไหม โอเคสาบนะ เดี๋ยวเรา เพราะเราจะโดน มีเสี่ยงโดนกันวิกไง ถ้าเหาะออก ถ้าเอ้ย ถ้าวาร์ปหัวมุมออกก็คือจบ ไม่ออก เอายังไงดีพี่ อ่ะแม่เข้าทอยสิบสองอ่ะ <laughs> ดักทุกทาง เขาจะเบิ้ลได้อีกไหมคราวเนี้ย ก็ยังจะเบิ้ลนะทุกคน ไม่เป็นไร เดี๋ยวโดนดิชาร์จเรา โอเคออกสักที โอเคหายแล้วนะหมวก หมวกกับกันวิกเขาหายละ ยอมเถอะพี่ ยังไม่ยอมนะทุกคน ยังไม่ยอม วินเก้าเหรอเนี่ย ใช่ไหม วินเก้าเขาเหรอ ถึงสู้ขนาดเนี้ย <laughs> สู้จริงๆ Thanks God Beauty Work อาวาไปเก็บเมืองตัวเองนะ จะสร้างแลนด์ใช่ไหม มีเงินสร้างไหม น่าจะพออยู่นะ พอไหม รออะไรอ่ะ อ๋อ ทอย โอเค เบิ้ลสอง ถอยหลัง ไม่ออกสองอีก แต่ไม่เป็นไรนะ เรามีวาร์ป อ่ะเมิร์จมาเลย วินเจ็ด เฮ้ย เหนื่อย มา วินที่แปด ของ่ายๆได้ไหม <laughs> ขอเจอตัวแบบหนูยิ้มอะไรเงี้ย คง คงไม่มีหนูยิ้มที่ไหนมาลงลีกอะเนาะทุกคน โอเค เจอตัวตำนานนะทุกคน มีคอสด้วยนะ มีสาบด้วย มีระเบิดด้วย น่ากลัวทุกคน เขาก็มีบัฟเหมือนกับเรานะ เพราะฉะนั้น มันก็ ก็ได้เปรียบพอๆกันอะ เพราะว่าเขาก็มีบัฟนะ เราก็มี เราต้องอยู่ให้ห่างจากเขานะ <laughs> เพื่อไม่ให้โดนสาบ แล้วก็พยายามชาร์จโล่เยอะๆ ขอร้อง ขอแค่ชาร์จโล่ ขอแค่พี่ชาร์จโล่ให้ ไม่ชาร์จ เขามีโดนก๊อปปี้ด้วยนะ ลายนะเนี่ย ขอไปอยู่ตรงนี้แล้วกัน ตรงไหน เฮ้ย เหนื่อย ต้องหาทางหนีหุ่นไล่กาเนี่ย ขอเบิ้ล เบิ้ลอะไรอะ เบิ้ลอะไรก็ได้ เบิ้ลสองอะ โอ้ย ไม่เบิ้ล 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 อ่ะ หลบมาไกลๆทุกคน หนีหุ่นไล่กานะทุกคน ทอยต่อไม่ออกอีก ตานี้จะรอดไหมเนี่ย อ่ะ เขาไปรายแรกนะทุกคน เขาจะทำอะไรอ่ะ อ๋อ จะสร้างแลน เขามี dimension นะ แต่เขาไม่มี เอ่อ อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ยูนิคอร์น เออ ไม่มียูนิคอร์นนะ สาบแล้ว สาบแล้ว โอเค เราก็ทำลายโลกเขาได้นะ แต่เขาจะทอยถอยหลังมาสาบเรานี่แหละ ขอร้องอันเนี้ย อย่าติด อย่าสาบติด ยูนิคอร์นกันให้หน่อย กันหน่อย ยูนิคอร์น ยูนิคอร์น โอ้ย ยูนิคอร์น เหนื่อย จะรอดไหมเนี่ย ตานี้เกมไม่อวยนะทุกคน ถ้าแพ้ก็ไม่แปลกอะ ดูมันดิ ดูมัน อ่ะ ดูมัน ดีที่ไม่ขังคุกนะทุกคน แล้วก็ดีที่เขาไม่ทอยต่อด้วยนะ จะเชิญไหม ไม่เชิญเราด้วย คงไม่อยากให้เราเบิ้ลได้อะ ดักสิบสองไว้ แต่เราจะทอยสิบสองนะทุกคน เพราะว่าตรงนี้มันไม่มีพื้นที่น้ำนะ โดนใจจ่ายไป โดนทำลายเต่าไป โอ้ แต่เมืองแพงจังเลยอะ มีตัดการไหมเนี่ย โอเค ไม่มีตัดการนะ ขอเบิ้ลสองแป๊บหนึ่ง แต่ทอยถอยหลังต้องออกนะทุกคน เอ้ย ทอยถอยหลังเทิร์นหน้าต้องออกนะ สาบให้หน่อยได้ไหม พี่สาบให้หน่อย อ่ะสามก็ได้ สาม ออกห้า สาบให้หน่อยพี่ โอ้ย มีการสาบเหรอ โอเค มี <laughs> ลืมไปว่านางมีโดนกันสาบ จะทำไง ขัง ขังคุก ขังคุก ขังให้หน่อยพี่ ไม่ขัง ไม่เป็นไร เรามีห่อเหินอีกรอบหนึ่งนะทุกคน เฮ้ย ขัง ขังคุก โอเค ขังคุกนะ <laughs> ขังได้แล้วนะ เขาจะเบิ้ลไม่ได้ละ เทิร์นหน้า อืม ถ้าเขาเบิ้ลไม่ได้เขาจะไปไหนอะ ไม่ดิ อย่ามาหลอกล่อ เราไม่วาง เราจะให้คุณเต๋าแตกอยู่ในนั้นแหละ อ่ะ ดูดมา ดูดมาก็ได้อะ แล้วแต่เลย ยังไงนางก็เต๋าแตกแล้ว ต่อไปเราจะทอยห้านะทุกคน ห้า แล้วก็ขอขังคุกอีกรอบได้ไหม ไม่ขังแล้วนะ อ่าดูด ดูดมาก็ได้ ล้มแม่งเลย <laughs> เฮ้ย รีชาร์จ ไม่ออก ออกนะ แต่ว่าเราโดนกันเอฟเฟกต์อันตราย ไม่เป็นไร เขาโดนทำลายเต่าละ เฮ้ย อ่า ขายเมือง ขายเมือง ลุ้นขังคุกอีกรอบนึง ขังคุก โอเค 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 เหาะเหิน มาตรงนี้เลยจ้า อ่า จะเล่นยังไงพี่ โอเคนะ เขาเต่าแตกไปแล้วก็ถือว่าดีนะทุกคน เขาจะไปข้างหน้าหรือจะไปข้างหลัง ถ้าไปข้างหลังเมืองเรานะ ว้าย นั่นมันเมืองเรานะ อยากจะป้ายสีเหรอ อ่า มาตำแหน่งเดียวกับเรานะ เขามาตำแหน่ง เขาฉลาดนะทุกคน เพราะว่าถ้าเขามาตำแหน่งเดียวกับเราเนี่ย เราจะสาบเขาไม่ได้ในเทิร์นถัดไป เราต้องทอยต่อก่อน ถึงจะสาบเขาได้นะ แต่ไม่เป็นไรนะ เรามีวาร์ปหัวมุมนะทุกคน อ่า เดี๋ยวกลับมาเมืองตัวเองลุ้นดูดลุ้นขังอะไรก็ได้ โอเคดูดออกนะทุกคน คราวนี้ถ้าทอยถอยหลังออก ไม่ออก <laughs> ไม่ออก โอเค ไม่ออกก็ไม่ออก ลุ้นขังนะทุกคนขัง ไม่ขังนะทุกคน อ่าลุ้นดูด อืม กูลุ้นหลายอย่างเหลือเกิน ขัง โอเค อ่าวางใต้ไปเลยเนี่ย แล้วก็ทอย เมื่อกี้เราเบิ้ลกี่รอบอะ ทอยห้าก็ได้อะ ออกสี่ก็ไม่เป็นไรนะทุกคน มาตรงนี้ อ่ะ เขาน่าจะตายแล้วแหละทุกคน ตายไหม เออ สักที <laughs> มึนนัก มา ทุกครั้งที่มันขึ้นเลขแปดแบบนี้ ก็ทำให้เราใจสั่นได้ตลอดเวลา <laughs> และในที่สุดแล้วก็มาถึงวินสุดท้ายของเรานะทุกคน ก็ ก็ต้องขอภาวนาให้ชนะสักทีนะ ก็วินที่เก้าก็อย่างที่ทุกคนรู้อ่ะ มันต้องเจอตัวที่ตึงมากแน่ๆนอน ต้องเป็นตัวที่ค่อนข้างโหดแล้วก็ตัวท็อปนะทุกคน นั่นไงว่าแล้วเชียว โอ้ยมี buff ด้วย มีการสาบหุ่นไล่กาด้วยนะ แต่ว่าไอ้ rune เนี้ยมันกันแค่ skill ตัวละครนะทุกคน ซึ่ง skill สาบของเรามันเป็น skill จี้ มันไม่ได้กัน skill เอ้ย skill สาบของเรามันเป็น skill จี้ มันไม่ใช่ skill ตัวละคร rune นี้มันก็ค่อนข้างไร้ประโยชน์นะ เพราะว่าตัวละครที่มีสาบหุ่นไล่กาในตัวเนี่ย มันไม่ค่อยมี <laughs> จริงๆนะทุกคนมันไม่ค่อยมีนะ rune rune ป้องกันหุ่นไล่กา มันเอามากันตัวละครไง แล้วตัวละครที่เขามีหุ่นไล่กาในตัวมันไม่ค่อยมีนะ อ่ะเขาสร้างละ ไม่กลัวขังคุกเลย แต่เกมน่าจะอวยเขานะทุกคนเพราะอะไร เพราะอันนี้เป็นวินเก้าไง วินเก้าเรา เกมก็เลยน่าจะอวยเขาอะไม่ขังคุกด้วยนะทุกคน เขาสร้างเกินละ เขาสร้างเกินไปสองรอบละ เราก็ยังไม่ขังนะ ก็ถ้าน้ำไม่ออกนี่ โอเค กำลังจะด่า <laughs> น้ำออกอยู่นะ น้ำออกอยู่ จะเอายังไงดี จะวาร์ปเลยไหม วาร์ปเลยนะทุกคน เขาไม่มีดักวาร์ป อ่ะ สร้างหลุมดำมาตรงนี้ อ่าวาร์ปหน้าหลังไม่ออกนะ แต่เราจะทอยเบิ้ลสิบสองไป อึ๊บ โอเค สาบเรียบร้อย เสร็จสิ้น คุณ เสร็จภารกิจ อ๋อไม่ใช่ <laughs> โอเค ดูดนะ แต่ดูดไม่ถึงดีละ ที่ดูดไม่ถึงอ่ะ มันจะได้ไม่มา เราจะใช้โอกาสนี้นะ พยายามสร้างเมืองให้ได้เยอะที่สุด อ่ะ เดี๋ยวไปสิบเอ็ดก่อนก็ได้นะ หรือว่าสามดี สามหมอ สิบเอ็ดก็ได้อะ สิบเอ็ด สิบเอ็ด เก้าก็ไม่เป็นไรนะทุกคน ต่อยไปดิ เอาไม่ต่อย อ่ะ วาร์ปหัวมุมออกไหม ไม่ออกนะทุกคน เดี๋ยวเราจะดักไว้ที่สิบสอง ตรงนี้ แล้วก็ทอยถอยหลังใช่ไหม เดี๋ยวทอยเก้าไป ไม่ก็อันนี้เป็น skill ทอยต่อนะทุกคน อ่ะทอยสิบสองไปเลย โอเค เบบี้ ปล่อยเขาไว้อย่างนั้นแหละนะทุกคน ถ้าเขาจะเบิ้ล ก็มีโอกาสสูงที่เขาจะเบิ้ล แต่เขาไม่เบิ้ล เยี่ยมยอดมาก แต่เขาทอยต่อนะทุกคน ก็ยากอยู่ <laughs> ก็ยากนะ ยาก ยาก เขาทอยต่อ อ่า เขาจะไปป้ายสีหรือว่าจะมาสร้างเมือง สร้างเมืองนะ วาร์ปออกไหม ไม่มีวาร์ปแล้ว โอเค เบิ้ลสิบสองไป ขอเบิ้ล สาบต่อย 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 สาบ โอเค ห่อเหินไหม ไม่เหาะนะทุกคน เอ่อ เอาวางไว้ตรงนี้ เมืองเขาแพงที่สุดใช่ไหม เขาวางสปริงไว้อะ อืม เอากันไว้ก่อนนะ เบิ้ลสิบสองอีกรอบหนึ่งนะ เดี๋ยวพยายามทำเมืองไว้ก่อนนะ เออ อ่ะ วาร์ปหัวมุมติด เดี๋ยวเราวาร์ปไปข้างหลังนะ เอาหลุมดำไม่ต้องเปลี่ยน โอเค ถ้าทอยห้าออก เอ้ย ถ้าทอยห้าได้ก็ชนะแล้ว <laughs> วาร์ปออกด้วยนะอ่ะทอยทอยไป ยังไงก็วาร์ปได้อยู่แล้วแหละ โอเค win เก้าสวยงาม สุดยอดเลยอ่ะผีเสื้อมีบับบ้า สุดยอดอ่ะเก้า win แบบไร้พ่ายนะทุกคนเราไม่ได้เกิด เราไม่ได้ทำอะไรแบบนี้มานานแล้วนะ สุดๆ บอกเลย